คือจริงๆภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยมีหลายอย่างนะคะหนึ่งอาจจะเป็นจากการรับเชื้อไวรัส
ค่ะ อา
อย่างเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ย อันเนี้ยเกิดจากการที่ไวรัส เอช ไอ วี เนี่ยเข้าไปฟักตัวอยู่ในเซลล์ของระบบภูมิคุ้มกัน แล้วไม่อย่างนั้นก็จะมีโรคความบกภูมิคุ้มกันบกพร่องที่เกิดจากพันธุกรรม อันนี้คือก็จะพบได้ตั้งแต่เด็กเลยนะคะ
อืม
คือพอภูมิคุ้มกันไม่ดีก็แบบเด็กติดเชื้อเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าภูมิคุ้มกันทำงานดีเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องดีนะคะอย่างที่เราบอกอย่างที่เราบอกตะกี้เพราะอย่างสมมติโรคภูมิแพ้
ค่ะ เออ อ้าวทำไมอะคะเออ ค่ะ
หรือว่าโรคแพ้อาหาร อันนี้ค่ะก็เกิดจากการที่แบบว่าร่างกายเราเนี่ยคือเหมือนกระตือรือร้นเกินไป
อืม
คิดว่าละอองเกสรหรือว่าแบบอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยเป็นสิ่งมีพิษทำให้ร่างกาย overreact แล้วนอกจากนั้นนะคะที่อีกโรคหนึ่งที่แบบคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนก็คือโรคแพ้ภูมิตัวเองค่ะโรคลูปัสเนี่ยเป็นหนึ่งในตระกูลของโรคแพ้ภูมิตัวเองหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า
อืม
autoimmune disease ถ้าสมมติโรคภูมิแพ้ allergy มันคือ reaction จากสารก่อก่อแพ้ด้านนอกนะคะ
ค่ะ
autoimmune disease นี่คือคิดว่าเซลล์ตัวเองเป็นสิ่งแปลกปลอมใช่ค่ะค่อนข้างซีเรียสเลยทีเดียวค่ะ
โอ้ อืม
นอกเหนือจากนั้นนะครับการการที่เราจะมาเสริมด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในในพวกสารสกัดสมุนไพรเราเนี่ยก็มีหลายๆตัว เช่นชาเขียว
อืม
ซึ่งในชาเขียวนะฮะมีสาร antioxidant ซึ่งในสารเหล่านี้เป็นเป็นสารไปยับยั้งกระบวนการอักเสบที่มันจะเกิดขึ้นมาภายหลัง
ค่ะ
โดยการต่อต้านอนุมูลอิสระไม่ให้เกิดขึ้น มันไปยับยั้งตั้งแต่ต้นทางการอักเสบนี้ก็เลยลดน้อยลงนะครับแล้วก็ยังมีสารสมุนไพรอีกหลายๆตัวของไทยเราที่ที่นำมาใช้เป็นประโยชน์พวกภูมิแพ้
อืม อืม
พวกนี้ได้